วัตถุมงคลเหล่านี้ก็ให้เกียรติมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กับเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณป๋องสุพรรณครับ
และแขกรับเชิญคนพิเศษครับ คุณป๋องสุพรรณ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะครับผู้ชายคนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเรานะครับพี่ป๋องสุพรรณครับวันนี้เนี่ยเอาเสื้อยันมาให้เราได้ศึกษาหาความรู้กันถามพี่ป๋องกันเลยว่าเสื้อยันเนี่ยประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่ออะไรฮะ
คือเสื้อยันนี้สร้างตั้งแต่โบราณมาแล้ว
ครับ
เป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของคนไทยนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่มีพวกวัตถุมงคลที่เป็นโลหะ
ครับ ฮะ
บางคนก็จะใช้การสักยันต์
ครับ
นี่บางทีหลวงพ่อที่ศรัทธาอยู่ก็สร้างเสื้อให้ อย่างเสื้อตัวนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
อ๋อ ฮะ คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
ครับ เขาเรียกเสื้อ วิรุณจำบัง นะฮะ
วิรุณจำบังฮะ
คือเป็นชื่อทหารของพระราม
ฮะ
สมัยนั้นที่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าใส่เสื้อตัวนี้กั้นหายใจแล้ว อธิษฐานแล้วก็หายตัวได้ นี่เป็นความเชื่อ แล้วเสื้อตัวนี้ก็พิเศษที่ว่า มีของปลอมเยอะนะครับเพราะเป็นเสื้อที่เป็นหนึ่งในเสื้อยันที่หายากนะครับ
ฮะ อ๋อ
กระดุมที่ท่านเห็นนี้เป็นกระดุมจากหน้าผาก ของคนนะครับที่เสียชีวิตตายวันเสาร์เผาวันอังคารจะเอาหน้าผากเนี่ย พิสูจน์ได้เป็นกระดูกคือเป็นตำราของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม
อ่า
เป็นเสื้อยันเบอร์หนึ่งของเมืองไทยที่หายากที่สุด
เสื้อตัวนี้นี่อายุอานามเขาประมาณเท่าไหร่
โอ้โห <laughs> หลวงพ่อคงก็หลายสิบปีแล้วครับ
โอ
เพราะว่า
้
เป็นเสื้อยันที่สมัยสงครามโลกอินโดจีนนะฮะจะทำแจกเพื่อออกไปรบเขาเรียกสี่ทหารผี
ฮะ ครับ
จาดจงคงอี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่อหยี
ครับ
คนที่ออกรบที่ใส่เสื้อยันไปก็ได้มีชีวิตกลับมาเขาเรียกเป็นทหารที่รอดตายมาเขาเป็นทหารผีพวกนี้แม่งเดินตายไม่ตาย
ครับ ครับ อ๋อเลยเรียกทหารผีเพราะไม่ตาย
<laughs> ครับผม
พี่ป๋องฮะ
ครับ ครับ
มูลค่าในตลาดเนี่ยถ้าเกิดว่านักสะสมจะหามาครอบครองเนี่ยมีคนมาทาบทามพี่ป๋องเนี่ยต้องหลักเท่าไหร่ครับวันนี้
เท่าที่เขาเช่าซื้อกันนั้นนี่เราจะไปพูดว่าเพราะว่าไม่อยากมาพูดเป็นราคาให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะคือถ้าใครมีเสื้อตัวนี้ถือว่าเป็นสิริมงคล
ครับ
ที่เท่าที่เขาเช่ากันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นหลักหลายหมื่น แต่ทีนี้ว่ามันไม่มีของแท้ให้เราดู
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางรายการได้เอามาแนะนำให้ดูว่าเนี่ยเสื้อแท้เป็นอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
นะครับว่าคนต้องมีบุญและวาสนาจริงๆเพราะว่ารายการสะสมของพวกนี้
ครับ ครับเอาละครับมาดูตัวต่อไปฮะ
อันนี้เป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับ
หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา
ครับ
อันนี้สร้างขึ้นในโอกาสไหนยังไงฮะตอนนี้
แล้วกัน อันนี้สร้างก็ แจกสงครามอินโดจีนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าผู้สร้างก็คือนายสวัสดิ์ทองสกุลนะฮะผู้พิมพ์
ฮะ
ที่สร้างพระกิ่งหลวงพ่อจารย์ด้วยที่โด่งดังตอนทุกวันนี้
ครับ
ก็สงวนลิขสิทธิ์ อันนี้ก็มีของเก๋อีกเพราะว่าเสื้อตัวหนึ่งหลายหมื่น
ครับ ครับ
นะฮะ หลวงพ่อจารย์นี่ก็เป็นที่นิยม
ครับ
นะฮะมีทุกอย่างในนี้
ตัวนี้เนี่ยจะเห็นแล้วจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเราดูในภาพยนตร์ในหนังนะครับอาจารย์หนูนะครับนักรบสมัยโบราณเนี่ยก็ต้องเสื้อยันเสื้อแดงนี่แหละครับอันนี้เป็น
ครับ หลวงพ่อจงฮะวัดหน้าต่างนอก
ฮะ ครับ
หลวงพ่อจงนี่ เป็นความเชื่อแล้วชาวญี่ปุ่นเนี่ยนับถือมากเมื่อสมัยก่อน
ฮะ
ก็นำมาใส่แล้วฟันกันด้วยดาบซามูไร
เอาแหมทะลึ่งแล้วกันครับ
ครับฟันลองกันนะลองกัน
ฮะลองฮะ
แล้วลองแล้วก็ไม่เข้า
แล้วก็ไม่เป็นไร อ้าวก็เลย เกิดความศรัทธาหลวงพ่อจงก็โด่งดังมาก แต่ก่อนเขาบอกเอาไปผูกเครื่องบินกันเลยนะเพชรสีแดงก็คือใช้เสื้อเนี่ยโอ้โห
ครับ
จะได้ยิงไม่ตกใช่ไหม
ครับเขาเชื่อถือมากเพราะว่าก็เท่ากับเป็นเกจิอาจารย์ดังของบ้านเราที่
ครับ
ได้ทิ้ง วัตถุมงคลที่มีค่าให้เราได้สะสมแล้วก็มีมูลค่าทางด้านจิตใจนะฮะ
ครับ ครับถามอาจารย์หนูอย่างนี้ดีกว่าฮะครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่ป๋องเล่าคือว่าคนญี่ปุ่นจะไปใส่เอามีดมาลองฟันกันเนี่ยบางทีคนมีวิชามีของเนี่ยก็ มีคนมาลองของมาแบบมาลองมาแทงลองมายิงเนี่ยอาจารย์มีความเห็นอะไรกับการทดสอบของพวกนี้ฮะ
ทดสอบของนี่สมัยก่อนมีจริง
ฮะ
เพราะว่าคือชาวต่างชาติลุกรานบ้านเราบ้านเมืองเรา
ฮะ
มีจำเราต้องแสดงอิทธิพลให้รู้อิทธิฤทธิ์ให้รู้
ครับ อืม
ว่าเรามีพื้นที่ของเราแผ่นดินของเราบ้านของเราอย่าเข้ามานะ
คุณผู้ชมครับ เกิดเรื่องครับ ในระหว่างที่อาจารย์หนูกำลังอธิบายเรื่องราวของเสื้อสักยันต์นั้น ได้เกิดเหตุการณ์ของขึ้นครับ
อันนี้ของขึ้นปกติ
อ๋อนี่ของขึ้นนะฮะ
เขา จะพูดถึงเรื่องยันเรื่องอะไรบ้านเมืองเรานี่เขาจะขึ้นทันที
ของขึ้นนี่มันขึ้นเป็นยังไงคะอาจารย์คะเป็นลักษณะ
ก็ขึ้นจะเห็นนั่นเริ่มขึ้นแล้ว
หมายถึงว่าแต่ละคนก็จะขึ้นไม่เหมือนกัน
ฮะ อย่างใน
จะเป็นอย่างนี้แหละ
ลักษณะนี้นี่เขามันเหมือนมีแต่ละคนเหมือนมีท่าทางเฉพาะตัว
จะเป็นหนุมาน
อ๋อ
จะเป็นหนุมานเป็นเสือมั่งเด็กเมื่อก่อนเนี่ยเฮียป๋องเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ครับ
รุ่นตูมเลยนะ
โอ้
คือ ลองกันเราก็ค่อยๆลอง
ฮะ
แต่ว่าไม่ใช่มีแต่โบราณ
ฮะ
คือลองให้ดูว่าที่สำนักอาจารย์หนูเขาก็มีลองให้ดูสักเสร็จก็ลองทีนี้ว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาเพราะบางคนเนี่ยบางทีอาจจะลบหลู่ดูบอกเอ้ยสักแล้วมีจริงไหม
ฮะ อืม
ดีจริงไหม
ฮะ
มีโชคลาภแคล้วคลาดจริงไหมเหนี่ยวจริงไหม
ครับ
อาจารย์ก็ทำให้ดูเพราะนั้นพิสูจน์ได้เพราะพวกนี้ไม่ใช่มาพูดเล่น
ค่ะ
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปสำนักอาจารย์หนูได้เพราะผมเองผมก็ลูกศิษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อนี่ก็ลูกศิษย์อาจารย์หนูด้วย
ครับ เพราะผมว่า
เฮียป๋องสักเต็มตัวเลย
โอ้โหวันนี้รวมแฟนคลับอาจารย์หนูเลยนะเนี่ยตากล้องนี่ใช่ด้วยหรือเปล่าแหมวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเอาละครับมาถึงภารกิจแรกเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาและก็ความมหัศจรรย์ของรอยสักนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ พี่ป๋องสุพรรณเนี่ยก็มีเสื้อยันที่เป็นของเก่าแก่ของโบราณเนี่ยมาให้ชมเป็นความรู้กันและภารกิจแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธคุณแล้วก็ลวดลายของรอยสักต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับให้บรรดาสามผู้รู้จริงเนี่ยได้ลองตอบกันดูในสามลายนี้ลายไหนเนี่ยให้พุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีครับ
ตัวใหญ่
สิงห์ป้อนเหยื่อมหาอุดสี่ทิศ ลายปทุมดอกบัว
และลายไหนจะมีคุณสมบัติทางด้านคงกระพันชาตรีไปฟังคำตอบกันเลยครับ
เพราะนั้น ลายสักที่ให้พุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีคือลายสักลายไหนครับ
ลายสักสีสุขครับ
เพราะนั้นในภารกิจแรกนะครับผู้ยิงทั้งสามท่านรู้จริงครับ อาจารย์ครับงั้นให้ความรู้พวกเราแต่ละลายฮะลายสิงห์ป้อนเหยื่อนี่เป็นให้พุทธคุณทางด้านไหนฮะ
สิงป้อนเหยื่อคือจะเป็นมหาอำนาจ
ครับ
ซึ่งศัตรูเห็นหน้าเราเนี่ยจะเกรงขาม จะหลบหลีกเลยเพราะเราจะมีอำนาจอยู่ในตัว
ฮะ ครับ
ส่วนมหาอุติทิศก็คือจะอุดโดยตรงจะปืนผาหน้าไม้หรือปืนกลมายิงเราหรือปืนพระรามหกยิงก็ไม่สามารถที่จะทะลุผิวหนังเข้าไปได้
ครับ ครับ
ไอ้บ่งบอกถึงเหนียวโดยตรง
โอ
จะมีกำลังวันสี่ทิศให้เขาอยู่
้ ครับ
ส่วนยันอันนี้จะเป็นเมตตา
ครับ
พอเจอเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เจอเจ้านายเข้าหาเนี่ยก็จะเป็นเมตตาจะคู่กับยันหน้าพระ
ครับ
อันนี้ก็เป็นยันปทุมชาติปทุมหรือยันดอกบัว
ครับ
ครับ
โอ้มาถึงตรงนี้นะครับเราก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของรอยสักครับอาจารย์ครับฝากถึง คนที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องราวในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีรอยสักแล้วกับคนที่สนใจอยากจะริเริ่มแบบว่ามีพุทธคุณอย่างนี้อยู่กับตัวอาจารย์มีคำแนะนำเบื้องต้นยังไงไหมฮะ
อาจารย์มีคำแนะนำเบื้องต้นว่าก่อนที่เราจะหาพระมาแขวนที่คอสักองค์หรืออยากจะได้ของดีหรือสักที่ยันติดตัว
ฮะ ฮะ
ขอให้พร้อมทั้งกายและใจมีความศรัทธามีความเชื่อมั่น
ฮะ
ว่าเราจะปฏิบัติตัวเป็นคนดีได้ไหมถ้าปฏิบัติได้ก็เชิญ
อืม ครับครับและแน่นอนครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์หนูกันภัยครับขอบคุณมากครับ โอ้โห คุณกิ๊กครับนี่กันแค่ภารกิจแรกเท่านั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ วัตถุมงคลหนึ่งในแผ่นดินสยามเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องราวของพระผงที่แพงที่สุดในโลกด้วย
ฮะ เอาละครับแต่ตอนนี้นะครับเรามีของรางวัลพิเศษนะครับมอบให้บรรดาผู้รู้จริงครับเครื่องหนีบผมเลยพอชาเวททูดรายผมตรงผมสวยคุณทำได้ครับมอบทั้งสามท่านเลยนะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกกันคุณกิ๊กบอกไปว่า
ใช่ มีพระผงราคาแพงที่สุดในโลกนี่
ฮะ ครับ
พี่ป๋องมีนะคะ
ถามพี่ป๋องกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยประวัติความเป็นมาเนี่ยเข้ามายังไงฮะ
คือพระเครื่องเนี่ยเป็นตำนานและก็มีประวัติศาสตร์ชัดเจน
ครับ
สมมุติว่า เมืองไทยเราเนี่ยโด่งดังชุดเบญจภาคี
ฮะ
ก่อนอื่นเราจะสะสมพระเราจะต้องรู้ก่อนว่า
ค่ะ
ชุดเบญจภาคีมีอะไรบ้าง
ฮะ
เบญจภาคีคือทั้ง5องค์เนี่ยมีสมเด็จวัดระฆัง
อืม
มีพระรอดมีพระตุ้มกอมีนางพญาพระผงสุพรรณ
ครับ
แต่ละองค์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหมดซึ่งไม่เหมือนกัน จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีซึ่งวันนี้เรามาคุยถึง พระผงสุพรรณ
ครับ
ซึ่งเป็นตำนานและเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีอย่างพระผงสุพรรณเนี่ยกำเนิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เพราะฉะนั้นพระเนี่ยไม่มีใครตั้งชื่อไว้ให้เรา เจอที่สุพรรณบุรีเรียกพระผงสุพรรณ
ครับ
และเป็นพระเกสรทั้ง108ผสมกับเนื้อดิน
ครับ
นะแล้วมีการทำการเผาและคลุกเคล้ากันเผาขึ้นมาจึงมีสีแดงสีดำสีพิกุล
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีด้วยกัน3พิมพ์หน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่มและเป็นพระที่มีใบลานทองจารึกไว้อย่างชัดเจน
อืม
อ๋อ
ผู้สร้างคือพระมหาเถระปิยทัสสีสารีบุตรเป็นผู้สร้าง
ครับ
ประทับลายนิ้วมือไว้ด้านล่างเป็นลายนิ้วมือ
โอ
นะครับ
ครับ
จะมีลายนิ้ว้มือของประธานในพิธีในการสร้างสมัยนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วพระผงสุพรรณที่พิเศษยังไงรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าสร้างแล้วไว้ให้ใช้ และบอกวิธีใช้ด้วยแล้วใช้อย่างไร
โอ้มีจานอยู่ในใบลานทอง
ในใบลานทองจารึกเราไม่ได้มาพูดเองเพราะว่า
ชัดเจนเลย ครับ
ใบลานทองจารึกไว้ว่า แคล้วคลาดใช้ผ้าหุ้มกีจกเมตตามหานิยมใช้ผ้าหุ้มกีจกทำน้ำมนต์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆมีวิธีการบอกการใช้
พูดง่ายๆว่าที่เราเห็นอยู่ทั้ง3องค์นี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับเก่าแก่มากแล้วก็มีความเป็นมาที่ชัดเจนมีจารึกอยู่ในลานทองมีเอกสารกำกับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นที่หมายปองของบรรดาเซียนพระทั้งหลายงั้นผมถามเกี่ยวกับมูลค่าหน่อยแล้วกันฮะอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างที่เราบอกก็คือว่าความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรอก
ครับ
อืม
แต่มูลค่าที่บรรดาเซียนพระเขายอมที่จะแลกมาเพื่อ
ที่มีคนให้
ยอมรับ
จะมีครอบครองเนี่ย
ค่ะ
แต่ละองค์เนี่ยอยู่เท่าไหร่บ้างฮะ
ก็องค์สุพรรณหน้าแก่เนี่ยสวยๆก็10 กว่าล้านที่ซึ่งล่าสุดเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะที่เช่า ที่ไม่อยากเอ่ยชื่อผู้ที่เช่าไปนะฮะ
เป็นเรื่องส่วนตัวนะฮะ
ก็ล่าสุดเนี่ย ปีที่แล้วองค์หนึ่งก็มี15 ล้านองค์หนึ่ง แล้วก็ปีนี้เมื่อเดือนที่แล้วก็ทำสถิติคู่กันก็ 15 ล้านอีกองค์หนึ่ง
ครับ
แต่องค์เนี้ยที่ผมมาโชว์เนี่ย ไม่มีมูลค่าราคาเพราะว่า องค์นี้ผมไม่ได้จำหน่ายแล้วก็ไม่ได้ให้ใครเช่าเป็นพระที่ผมสะสมไว้
ฮะ
มีความสวยแล้วก็ซึ่งไม่แพ้ใครคือ 1 ใน
ฮะ
10ของเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ
พูดกันตรงๆว่าพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆเขาไม่ค่อยเอามาโชว์เอามาอะไรกันหรอก
ฮะ ต้อง
แต่ว่าผมเนี่ยต้องการอยากจะมาให้เผยแพร่ทางรายการและท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูได้รับรู้ว่าเพียงท่านมีวัตถุมงคลสำคัญที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้เราเนี่ยเราควรจะอนุรักษ์และสะสม
ครับ
เพื่อเป็นการสืบทอดศาสนาหรือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเราได้มีทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่ ภูมิปัญญาไทยจริงๆนะสร้างไว้ดินก้อนหนึ่งเนี่ย
ครับ ผมว่าถือว่าก็เป็นเรื่องสมควรนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าพี่ป๋องไม่มาโชว์เราก็ไม่มีโอกาสได้ชม
ใช่
นะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะฮะ
พอได้เห็นแบบนี้แล้วค่ะในความคิดของพี่ป๋องเองค่ะอยากจะเรียนถามว่าพี่ป๋องคิดว่าคนไทยเนี่ยมีความศรัทธาในเรื่องราวของพระเครื่องเนี่ยมากขนาดไหนคะ
ตอนนี้นะเท่าที่นั่นนะคิดว่าเรามาพูดกันว่าเรามาห้อยพระกันดีกว่าเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้ก็สนใจเรื่องพระเครื่องเยอะถ้าเข้าวัดเข้าวาเพียงแต่สมมุติว่าผมเนี่ยจะไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะสมมติแทนที่เราจะขับรถจากกรุงเทพไปเนี่ย50-60
อืม
โล
ค่ะ
ตอนนี้หลวงพ่อโสธรมีองค์เล็กเรามาห้อยของเราย่อพระเนี่ยมาอยู่ในตัวเราแล้ว
อืม
ย่อวัดโสธรมาอยู่กับเราที่ใจเราเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราจะอาราธนาท่านเดินทางไปไหนแล้วแคล้วคลาดจากภัยอันตรายตอนนี้พระอยู่กับเราเพราะนั้นยังไม่ต้องเชื่อผมท่านต้องใช้ และใช้เนี่ยเกิดกับท่านเองถ้าถูกโฉลกกับท่านท่านก็จะดีเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวอันนี้คือวัตถุมงคลที่สร้างล้วนแต่เป็นของดีเพราะเราพูดกันจริงๆนะการห้อยพระหรือว่าเราศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็มีคุณงามความดีเพราะเราทำอะไรเราก็จะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ครับอ่ะนอกจากเรื่องราวของพระเครื่องนะครับเครื่องรางก็ถือว่าเป็นของที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ทราบประวัติเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วแล้วเกี่ยวกับเครื่องรางนะฮะจุดเริ่มต้นมายังไงฮะ
เครื่องรางเนี่ยนะ
ฮะ
วันนี้ที่มาโชว์ก็เป็นเครื่องรางที่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลย เป็นหนึ่งในเบญจของเครื่องรางอีกเหมือนกัน
นอกจากเสือและอีก4ชิ้นเนี่ยมีอะไรฮะ
ก็ ตะกรุด วัดสะพานสูง
ฮะ
เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรง
ฮะ
นะ เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน
ฮะ
หนุมานหลวงพ่อสุน
อ๋อ
หนุมานก็ตัวเป็นล้านครับ
ครับ
เสือนี่ก็เป็นหนึ่งในสิบเบญจภาคีเพราะฉะนั้นเสือเป็นเบอร์หนึ่งที่หายากที่สุดที่โบราณเขารู้จักกันถ้าพูดถึงว่าเสือต้องนึกถึงหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อให้เป็นมงคลนะครับคือหลวงพ่อปานเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
ขนาดโบราณสมัยรัชกาลที่5อย่างศรัทธานี่คือความเชื่อศรัทธาหลวงพ่อปานเสด็จพระราชดำเนินไป
ครับ
เขาว่ารู้ว่าพระองค์นี้เก่งเหลือเกินและอยากจะไป กราบคารวะอยากจะรู้จักทำความรู้จักแล้วหลวงพ่อปานเนี่ยเคยมีตำนานนะฮะว่าเณรที่ใส่พานไว้คือเกียมทูลถวาย รัชกาลที่5ที่จะเสด็จไป เณรเนี่ยทำเสื้อเนี่ยตกไปตรงประตูน้ำนะคือทำใส่พานด้วยมือสั่นแล้วก็เหียงเสื้อหล่นไปในน้ำหลวงพ่อปานก็ไม่ได้ว่าอะไรเณรก็บอกไม่เป็นไรก็ให้ลูกศิษย์ไป เอาเนื้อหมูมาชิ้นหนึ่ง ก็เสียบไม้แล้วก็ ท่องคาถาแล้วก็แย่ลงไปในน้ำจบพอดึงพอสักพักหนึ่งจบแล้วสวดมนต์เสร็จแล้วสวดคาถาของท่านเสร็จแล้วดึงหมูขึ้นมาเสื้อที่ตกไปน้ำเนี่ยกัดหมูติดขึ้นมาหมด ตกที่นี่คือเป็นความศักดิ์สิทธิ์นี่เห็นจนแบบว่าความศรัทธาของโบราณโบราณนี่คือความเชื่อ
ครับ
และความศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้น มันมีจริงเพราะว่าสิ่งพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่ลึกลับที่มาอธิบายไม่ได้แต่ว่าเพราะฉะนั้นทำไมถึงมีมูลค่าคุณค่ามันเป็นความเล่าแล้วเป็นเรื่องจริงที่เล่าต่อๆกันมาแล้วเรื่องอีกมากมายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเสือ
ครับ นี่คือที่เอามาให้เราดูกันนี่คือเสือเรียกว่าเสือ
เป็นเครื่องราง นี่ครับ ตัวนี้ผมเช่ามาล้านกว่าบาท
ครับ
เนี่ยผมเช่าแล้วก็ ดังมากเช่าจากพี่พยัคฆ์หอพันธ์
ครับ
เพราะว่าขึ้น วันนั้นได้มาผมว่าเป็นพระที่สวยมากเสือนี่เป็นเสือที่เขี้ยวกวงเขาเรียกเขี้
อ๋อเป็นทำมาจากเขี้ยว
ยวเสือแกะเป็นรูป
ของเสือ
เก็บแกะเป็นรูปเสือ
ฮะ
ลงอักขระเลขยันต์เขาเรียกว่าเขี้ยวโป่งฟ้า นะฮะหน้าแมวเสือตัวนี้ของหลวงพ่อปานหน้าไม่เหมือนเสือ หน้าเหมือนแมว
ฮะ
เขาจะแกะเหมือนแมวตาลูกเต่าหูแมว
ฮะ
ยันฟ้าผ่าเนี่ยเหมือนสายฟ้าผ่าที่ตัวแล้วก็มือ16ทั้งหมดรวมกันได้16นิ้วเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้า
ฮะ
นะครับมองแล้วทะลุไปบนฟ้าเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้านี่คือเขี้ยวตัด
อ๋อ
นะฮะและส่วนตัวนี้ที่เป็นเขี้ยวซีกเพราะว่า เนื้อมีน้อยก็แกะจากเขี้ยวที่เป็นซีกนะฮะเขี้ยวที่แตกก็แกะออกมาถึงได้ตัวเล็ก
ฮะ
นะฮะอันนี้ก็มีค่านิยมเหมือนกันทั้งเขี้ยวซีกและเขี้ยวตัด นะฮะเพราะฉะนั้นเขี้ยวเนี่ยมีอำนาจอยู่แล้วเพราะเป็นเขี้ยวเสือที่
อ๋อต้อง
มันมีสาบเสืออยู่แล้วมีกลิ่นไอของเสือเพราะว่าเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่ เบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วก็นักสะสม
ครับ
แสวงหากันมากเพราะฉะนั้น เสือที่นำมาให้ดูเนี่ยเอกลักษณ์เสือมีทั้งหุบปากและอ้าปาก
ฮะ
นะฮะแต่โบราณเมื่อก่อนที่เล่นกันเนี่ยเล่นแต่เสือหุบปาก
ฮะ
เพราะว่า คิดว่า เป็นค่านิยมเมื่อก่อนเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ย ก็มีแบบอ้าปาก
อืม
แต่ที่เราก็ไม่มีมาให้ดู
อ๋อและนี่แหละครับก็คือ
เป็นสิ่งที่หายาก
พระเครื่องแล้วก็เครื่องรางซึ่งถือว่าล้ำค่านะครับท่านในแง่ของความเป็นวัตถุโบราณและก็คุณค่าทางจิตใจนะครับภารกิจที่2ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างพระเครื่องนะครับ และคำถามอยู่ตรงนี้ครับในการสร้างพระผงสุพรรณเนี่ยนะครับแล้วก็การสร้างพระเครื่องนะครับเจตนาหลักคือการสืบทอดพระศาสนานะครับแน่นอนจำนวนการสร้างก็ต้องอ้างอิง พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับคำถามอยู่ตรงนี้ครับถามว่าในการจัดสร้างแต่ละรุ่นแต่ละชุดเนี่ย เราจะสร้างกันเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
เรามีตัวเลือกให้ด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะ 83,000 องค์ ข้อ 2นะคะ 84,000 องค์ และข้อสุดท้าย 85,000 องค์ค่ะ
น่าจะเป็นข้อหนึ่งอะค่ะ 83,000 องค์
8,400พระธรรมขันธ์แต่นี่มัน80,000ใช่ไหมครับพี่
80,000ฮะ
ผมก็เดาเอาครับ
เดาอีกฮะผมว่าข้อที่5ครับ
ครับ
พี่ป๋องครับคำตอบอยู่ที่พี่ป๋องแล้วครับ
คำตอบนะครับคือการสร้างพระเนี่ยอย่างสมัยก่อนอย่างพระนเรศวรสร้างนะฮะเป็นฝ่ายฆราวาสเคยสร้างคุณแพทย์ไว้
ฮะ
นะครับคือพระที่จะสร้างในเป็นการสืบทอดศาสนาหมดก็จะอ้างอิงพระธรรมขันธ์ใช่ไหมคือพระไตรปิฎกมี 84,000 ข้อก็จะสร้างพระ 84,000 องค์
เอาละครับ
คำตอบก็คือ 84,000 องค์
84,000 องค์นะครับเพราะนั้นในข้อนี้คุณแม่นั้นรู้จริง พี่ป๋องครับมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผมสนใจประเด็นนี้ก็คือว่าด้วยความที่ทั้งเครื่องรางแล้วก็พระเครื่องนี่มูลค่าสูงมากถ้าเกิดของปลอมของเทียมมิจฉาชีพหลอกลวงกันพี่ป๋องก็ยินดีให้ความรู้นะครับนะคนที่เป็นคนรักพระเครื่องจะติดต่อสอบถามหรือพบปะพี่ป๋องต้องยังไงที่ไหนยังไงฮะ
ครับ พบได้ คือยินดีฮะที่ร้านผมอยู่ที่พันทิพย์สาขางามวงวานชั้น 3ร้านป๋องสุพรรณเข้าไปได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าปรึกษาได้มีพระเครื่องอยากรู้ว่าแท้หรือเก๊ผมดูให้ดูฟรีครับ
ครับ จังหวะพี่ป๋องเผลอสามารถหยิบติดมือกลับมา
โดนยิงนะครับโดนยิง
อย่างนั้นแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็นำวัตถุมงคลล้ำค่ามาให้เราได้ชมกันนะครับพี่ป๋องสุพรรณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าเห็นว่าคุณกิ๊กมีเรื่องราวความศรัทธาที่สามารถสร้างเรื่องยิ่งใหญ่มาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องพักโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ